สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย หนูน้อยนักสัมผัสค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้นะคะเด็กๆ เรามาทำความรู้จักกับคุณครูประจำชั้นอนุบาล1กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คุณครูปาริชาติ ลิ้มรุ่งเรืองสกุล คุณครูกุ๊กไก่ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/1ค่ะ คุณครู sirirak ทองเต่าหมก คุณครู Joy ค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/2ค่ะ คุณครูธัญญา พัฒนะต่อตระกูล คุณครูยาค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล1/3ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีวิดีโอสนุกๆเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 มาให้เด็กดูด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เด็กๆรับชมวิดีโอประสาทสัมผัสทั้ง 5 จบแล้วใช่ไหมคะ ได้แก่อะไรบ้าง ใครจำได้ไหมเอ่ย ได้แก่ตา หู จมูก ลิ้น แล้วก็มือ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าแต่ละอย่างของเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เสียงอะไรกันนะ เราใช้อะไรฟังเสียงคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 เราใช้หูฟังเสียง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าหูของเราเนี่ยจะได้ยินเสียงอะไรบ้าง
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ทายมาได้เลย ฟังนะ
โทรศัพท์ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ นก
เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงเล็กเสียงใหญ่
เสียงเล็กเสียงใหญ่
แวบไปแวบมา
แวบไปแวบมาเดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรนักหนา
เสียงอะไรนักหนา
ใครรู้ก็บอกมา
ใครรู้ก็บอกมา
ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ รถไฟ
เห็นอะไรกันนะ เด็กๆใช้อะไรในการมองเห็นคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราใช้ดวงตาในการมองเห็น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าเด็กๆจะมองเห็นอะไรบ้าง เด็กๆ คะ เราใช้ดวงตาของเราในการมองเห็นสิ่งต่างๆ ได้มากมายเลยค่ะเด็กๆ ยกตัวอย่างเช่น ตึงดึง อะไรเอ่ย เราเรียกว่า ท้องฟ้า ตึงดึง เราเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ สายรุ้ง เก่งมากเลยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เราใช้ตาในการมองในการอ่านอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หนังสือ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วอย่างสุดท้ายคืออะไรคะ อันนี้เราเรียกว่าแว่นขยายค่ะ อันนี้เป็นแค่สิ่งของหรือบางอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างเท่านั้นนะคะเด็กๆ ตาของเด็กๆเนี่ยสามารถมองเห็นอะไรมากมายเลยค่ะ เรามาดูเรื่องต่อมาเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ รู้สึกอย่างไรกันนะ เวลาเด็กๆใช้มือหยิบจับสิ่งของ เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ของมือกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เด็กๆยกมือขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่ามือของเราเนี่ยสามารถหยิบจับสิ่งของได้มากมายเลยค่ะเด็กๆ รบกวนผู้ปกครองที่อยู่ด้านข้างเด็กๆนะคะ อาจจะหาสิ่งของตามที่คุณครูบอก แล้วให้เด็กๆลองสัมผัสดูได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราเริ่มที่หมอน เด็กๆลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าเราเอามือไปจับหมอนเนี่ยจะรู้สึกยังไง ตอนนี้เราลองจินตนาการดูสิคะ หมอน เวลาเด็กๆสัมผัสลงไปนะคะ มันจะรู้สึกนุ่ม นุ่ม นุ่ม ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ต่อมา เด็กๆลองเอามือสัมผัสน้ำแข็ง น้ำแข็งเนี่ยจะรู้สึกเย็น เย็นฉ่ำเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่มีสิ่งของนะคะ เด็กๆลองฟังแล้วจินตนาการตามที่คุณครูบอกได้ค่ะ น้ำแข็งเนี่ยจะมี น้ำนะคะ เวลาเราสัมผัสเราก็จะรู้สึกเย็น ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมา อะไรนะที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันแข็ง อะไรเอ่ย ยกตัวอย่างเช่น ก้อนหินนั่นเองค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเห็นก้อนหินนะคะ เด็กๆอาจจะลองเอามือของเราเนี่ยไปสัมผัสก้อนหินดูได้ค่ะเด็กๆ มันจะแข็งมากๆเลย ใช่แล้วค่ะ มือของเราสัมผัสก้อนหินจะรู้สึกว่ามันแข็งค่ะ แล้วเวลาที่เด็กๆลองไปยืนตากแดดดูค่ะเด็กๆ เวลาแสงแดดของเราเนี่ยโดนผิวของเรา โดนมือของเรานะคะเด็กๆ ทำให้เด็กรู้สึกยังไงคะ เป็นยังไงเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จะทำให้เด็กรู้สึกร้อนนั่นเองค่ะ กลิ่นอะไรกันนะ ฟุดฟิตฟุดฟิต เราใช้อะไรดมกลิ่นคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกเราใช้จมูกในการดมกลิ่นนั่นเองค่ะ เด็กๆได้กลิ่นอย่างไรนะ เด็กๆคะ จมูกของเรามีหน้าที่ในการดมกลิ่นนะคะ เด็กๆลองจินตนาการกับกลิ่นที่เด็กๆเคยผ่านหรือพบเจอมานะคะเด็กๆ เด็กๆเคยเจอถังขยะไหมคะ เด็กๆคิดว่ามันเหม็นหรือมันหอมเอ่ย มันเหม็นนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ แล้วน้ำหอมล่ะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก มันมีกลิ่นหอม แล้วอะไรอีกคะที่มีกลิ่นหอม ช่วยคุณครูคิดหน่อยเร็ว ติ๊กตอกติ๊กตอก ดอกไม้นั่นเองที่ส่งกลิ่นหอมค่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถุงเท้าที่ใส่แล้วเด็กๆคิดว่ามันจะเป็นกลิ่นเหม็นหรือว่าหอมคะ ลองคิดดูคิดดู ส่งกลิ่นเหม็นนั่นเองค่ะ เรื่องสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ รสอะไรกันนะ ไหนลองชิมสิ อ้ายเปรี้ยวจังเลย เด็กๆ คะ เราใช้ลิ้นกับปากในการชิมรสแล้วก็บดเคี้ยวอาหารนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เด็กจะรู้ไหมว่ารสชาติเป็นอย่างไร เด็กๆ คะ ลิ้นของเราเนี่ยมีหน้าที่ชิมรสนะคะเด็กๆ เด็กๆ ลองดูสิคะว่ามะนาวที่เด็กๆเคยรับประทานมามันมีรสชาติยังไงนะ มันมีรสชาติเปรี้ยวนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆเคยทานยาไหมคะ ยาเม็ดหรือว่ายาน้ำบางชนิดเนี่ยที่เด็กๆทานเข้าไปแล้วมันก็จะมีรสชาติขมนั่นเองค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆคนไหนบ้างเคยทานช็อกโกแลตไหมเอ่ย ใครเคยทานช็อกโกแลตบ้างคะ ช็อกโกแลตของเรามีรสชาติเป็นไงคะเด็กๆ หวาน อร่อย ชอบเลยใช่ไหมคะ แล้วใครเคยทานน้ำปลาบ้างไหมเอ่ย น้ำปลาของเรานะคะ จะให้รสชาติเค็มนั่นเองค่ะเด็กๆ ลิ้นของเราจะรับรสชาติได้แก่ รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็ม รสขม เป็นต้นค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ก่อนจบการเรียนรู้นะคะเด็กๆ คุณครูมีเกมสนุกๆ มาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลย ก่อนจบการเรียนรู้นะคะเด็กๆ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆร่วมกันตอบคำถามด้วยค่ะ โดยให้เด็กๆตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะเด็กๆ ภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ คือภาพผลไม้อะไรเอ่ย เปลือกข้างนอกมีสีอะไรคะ เราใช้ตามองนะคะเด็กๆ เนื้อข้างในมีสีอะไรเอ่ย แล้วเมล็ดของผลไม้ชนิดนี้มีสีอะไรคะ แล้วรสชาติของผลไม้ที่คุณครูให้มานี้เด็กๆคิดว่ารสชาติจะเป็นยังไงเอ่ย เมื่อเด็กๆและผู้ปกครองช่วยกันหาคำตอบได้แล้วนะคะ รบกวนช่วยอัดคลิปวิดีโอ และส่งรูปภาพมาให้คุณครูทางไลน์เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันในภายชั้นเรียนนะคะ ขอบคุณค่ะ